สายบันเทิงมีหมดด้านดีด้านลบตัวคุณเลือกเองนะผมไม่สามารถเลือกคุณได้ผมบังคับคุณไม่ได้แต่ผมสอนคุณได้อยู่ที่คุณจะเลือกว่าคุณจะไปทางไหน ข่าวร้ายออกฟรีข่าวดีออกเสียตังค์คนที่ด่ามันมาจากอะไรมาจากข่าวร้าย และข่าวดีทำไมคุณไม่เห็น สวัสดีครับชื่อต้นครับที่เขาเรียกกันก็คือต้นสายบันเทิงหรือหัวหน้าเผ่าสายบันเทิงแล้วรถที่ใช้ประจำก็จะเป็น แซด เอ็กซ์ สิบ แล้วก็ X-Max ครับที่เริ่มชอบมอเตอร์ไซค์จริงๆคือนั่งรถกระป๋อไปมหาลัยเออมันเท่เราไม่เคยเห็นตามถนนแค่นั้นเองเป็นความใฝ่ฝันแล้วอยากได้ก็เลยเก็บตังค์ซื้อจนได้คือสมัยก่อนในที่เริ่มจากซื้อขายมอเตอร์ไซค์เนี่ยคือที่บ้านเนี่ยเขาไม่ยอมให้ขี่มอเตอร์ไซค์แม่กับพ่อเนี่ยค้านมากจากเด็กคนหนึ่งที่มีเงินเก็บอยู่ไม่เยอะสมัยก่อนว่าง่ายเด็กเงินมันหายากครับขอพ่อขอแม่ไม่ค่อยให้มีอยู่ห้าพันหมื่นหนึ่งก็ไปซื้อนั่นแหละจากมอเตอร์ไซค์ ซี เจ็ดสิบ เก็บขายเก็บขายมันก็โตโตโตขึ้นมี สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น ที่ต้องเล่นมอเตอร์ไซค์เล็กๆก่อนเพราะว่าซื้อมัดมือชกพ่อกับแม่ไว้เห็นว่าเรามีมอเตอร์ไซค์แล้ว เด็กคนหนึ่งที่โดนห้าม ห้ามทำไมก็ชอบอ่ะก็อยากขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนคนอื่นคนอื่นขี่ได้ไม่เห็นเป็นไรเลยก็เอาชนะแค่นั้นเอง จริงๆพี่อยู่กับกลุ่มกลุ่มหนึ่งก่อนชื่อเฟนเมเกอร์ ก็ตอนแรกอะสายบันเทิงยังไม่มี ก็ใช้เฟนเมเกอร์นี่แหละเป็นการ ชวนคนขี่รถสักพักหนึ่งก็ เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นมันสามสิบคันละ ออกกลางคืนทีหนึ่งสามสิบคันสี่สิบคันจอดเต็มข้าวสารเลยหน้ามอลลี่ก็คือว่าง่ายสไตล์ผู้ชายอะสมัยวัยรุ่นอะด้วยความที่เราไปนั่งตอนกลางคืนบ่อยแล้วไปนั่งที่ตามสถานที่บันเทิง มันก็เลยใช้คำว่าสายบันเทิงแค่นั้นเองง่ายๆเลยหลุดออกจากปากพวกเราเนี่ยมันสายบันเทิงกันจริงๆเราก็สร้างเพจขึ้นมาเป็นสายบันเทิงก็มีถึงทุกวันเนี้ยสายบันเทิงมันคือกลุ่มแรกที่รวมสปอร์ตเยอะที่สุดแล้วคนมันก็เริ่มเห็นมันก็เริ่มติดตามมันก็เลยอยากไปด้วยอยากไปนั่งด้วยอะไรมันก็เลยเยอะขึ้นเยอะขึ้น ทีเนี้ยมันเกิดความเรียกร้องเพราะกลุ่มหลักของที่อยู่กันตั้งแต่แรกเนี่ยเป็นกลุ่มปิดอาจารย์ก็เปิดห้องใหม่ดิซึ่งรวมทั่วประเทศคือเปิดแป๊บเดียวไลน์รับได้ละห้าร้อยคนใช่ไหมแป๊บเดียวเต็มห้าร้อยก็เป็นอย่างเงี้ยครับจากหนึ่งใช่ไหมมันก็มาสองโซนใต้มึงเปิดห้องใต้อ่ะมึงดูเหนือนะอ่ะมึงเปิดห้องเหนือผมก็จะเข้าไปอยู่ทุกโซนเราคิดให้มันต่อยอดกันขึ้นไปมันก็เลยโตขึ้นไปเรื่อยๆโตขึ้นไปเรื่อยๆถ้าถามว่าจะโตอีกไหมคิดว่าโตไหมมันจะมีลาวอันดับหนึ่งเลยลาวมาแรกก่อนช่วงที่ยังไม่ปิดประเทศเมื่อมัน สามสี่ ปีที่แล้วพี่ก็ขี่รถไปลาวกันเอาสปอร์ตเนี่ยไปกันพม่านี่มาหลังสุดเดี๋ยวจะไปไต้หวันเดี๋ยวจะไปจีนละ เอาให้มันสุดเลยผมกล้าพูดว่าตอนนี้สายบันเทิงอ่ะ หนึ่งในประเทศ พอมีอะไรอย่างเงี้ยผมเห็นอะไรผิดปกติผมก็จะแจ้งแอดมินแอดมินก็จะลงไปดูเพราะปัญหาที่เกิดแต่ละโซนมีแน่นอนก็ไม่สามารถที่จะไปกั้นคนได้ว่าเฮ้ยมึงจะไปอยู่สายบันเทิงทำไมวะมีแต่เรื่องมีแต่ข่าวดราม่านะเว้ยบางคนเขาไม่ได้มองหรอกว่าเรื่องพวกนั้น มันคืออะไร ความชอบของคนมันห้ามกันไม่ได้ก็ผมแค่พาคุณมาเจอกันแล้วคุณรู้จักว่าสายบันเทิงคือแกนหลักแต่ตัวคุณเองจะต่อยอดออกไปหาใครอะสายบันเทิงมีหมดด้านดีด้านลบตัวคุณเลือกเองนะ ผมไม่สามารถเลือกคุณได้ผมบังคับคุณไม่ได้แต่ผมสอนคุณได้ อยู่ที่คุณจะเลือกว่าคุณจะไปทางไหน ใจผมก็อยากให้รู้จักในรูปแบบที่มันเป็นแค่กลุ่มมอเตอร์ไซค์กลุ่มหนึ่งอะ ถามว่าโลกภายนอกมองเรายังไงเขาก็มองในแง่ลบอยู่แล้วแต่ถามว่าเตือนไหมผมเตือนนะข่าวร้ายออกฟรีข่าวดีออกเสียตังค์คนที่ด่ามันมาจากอะไรมาจากข่าวร้าย และข่าวดีทำไมคุณไม่เห็น ผมสร้างโรงเรียนไปกี่โรงเรียนแล้วแม้สายบันเทิงผมทำแจกตลอดเป็นไฟฟ้าเป็นไฟเป็นนู่นเป็นเนี่ย ผมทำไปกี่อย่างแล้วเครื่องปั่นไฟต่างๆนานาผมทำไปกี่ครั้งแล้วนั่นแหละคือที่คุณไม่รู้ ใครทำอะไรใครทำไม่ดีหรือใครจะจะยังไงมองไงก็ไม่รู้แต่ผมทำของผมอยู่อย่างเงี้ย ทุกคนมองได้หมด จะมองสายบันเทิงไปในทางที่ดีเพราะ คนที่ทำดีมันก็มีเยอะเอาของไปจากทำกับข้าวทุกวันนี้ยังทำกับข้าวกันอยู่เลยเนี่ยบางคน เอาของแจกในนามสายบันเทิงก็แล้วแต่มุมมองของคนนะครับมันจะมองกันยังไงเราอยู่ในโลกเสรีเราอยู่ในโลกเปิดเราอยู่ในโลกที่ทุกคนเข้าถึงปิดกั้นตัวเองทำไมอ่ะเราคิดให้มันต่อยอดกันขึ้นไปเคยคิดว่ามันโตเพราะมองภาพแต่แรกมันโตแล้วแต่ไม่คิดว่ามันจะไปถึงระดับประเทศ ผมกล้าพูดว่าตอนนี้สายบันเทิงอ่ะ หนึ่งในประเทศ